ความดัง ไม่คงที่ แต่ความดี สิคงทน คนเก่งนั้นมีมาก ที่หายากคือตนดี ใครๆเขาก็อยากให้เราดี แต่พอเราทำดีเข้าทุกที เขาก็หมั่นไส้ จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย ไม่มีใคร อยากเห็นเราเด่นเกิน จงทำในสิ่งที่เรารัก แล้วเราจะรักในสิ่งที่เราทำ ทำก่อนรู้ แต่อย่ารู้ก่อนทำ วิริเยทุกขมัจเจติ บุคคลจะร่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร สติเตสังนิวารณัง สติเป็นเครื่องกั้น กระแสอารมณ์ ปัญญายะ ปริสุทธิติ บุคคล จะหลุดพ้นได้ด้วยปัญญา ดีใจก็เป็นราคะ เสียใจก็เป็นโทสะ เฉยเฉยก็เป็นโมหะ รู้อยู่คือสติ เห็นด้วยปัญญาก็สักว่าแต่เป็นธาตุ ปัญญาเป็นมรรค จิตผ่องใสเป็นผล ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจากความไม่มี ก็กลับคืนสู่ความไม่มี เป็นมนุษย์สุดดีเพราะมีศีล ทั้งหากินถูกธรรมะละมิจฉา ไม่เบียดเบียนผู้ใด ให้รา มีฉันทาร่วมรักสมัครสามัคคี ทั้งเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ แด่เพื่อนบ้าน ไม่ก่อการริษยาว่าเสียดสี มีความสุขสมัครสมานสามัคคี เราเมธีสรรเสริญเจริญพร นะรถงดเบียดเบียนฆ่าสัตว์ โมขจัดโลภมักรักของเขา พุทธห้ามประพฤติผิดกามยั่วเย้า ท้าเฝ้าพุทธจริงทุกสิ่งไป ยะเลิกดื่มสุราเมรัย นี่ก็คือหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์ สงบแล้วอย่าหา มันเป็นตัณหา มันตันเจ้าของ น้ำเพชรที่ว่าใส ยังแพ้น้ำใจอันบริสุทธิ์ ทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก ทำเรื่องเล็กให้มันหมดไป เมื่อเราหยุดทุกสิ่งทุกอย่างมันก็หยุด หยุดความโกรธด้วยการให้อภัย หยุดความเสหา อะไร ติดตาตึงใจ ด้วยการปล่อยวาง แบกหนัก หักออกก็เบาเอาก็ทุกข์ จะถึงบรมสุขด้วยความเพียร คติธรรมคำสอน จากปราชญ์ผู้รู้แต่อดีตถึงปัจจุบัน นำมาบันทึกไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตสกิดใจเจริญพรเจริญธรรมบุญรักษาหลวงพ่อเลยเราอจโจเชตวันเอวังก็มีแต่ประกาศและชนีแหละ